ข้างไข่โอ้โห
ได้ไปเป็นตัวประกอบบ้างเป็นอะไรบ้างฮะ
อ๋อ ได้ เหรอโรงพักนี้หุ่นดีหมดทุกคนเลยนะ ฮะ ใช้ได้ เห็นนู่นละ มีกี่คนเนี่ยน้อง ทั้งโรงพักเรามีกี่คนลูก
กำลังพลเต็ม34ครับ
เหรอ
34นาย
แล้วถ้าไม่เต็มอ่ะตอนนี้เต็มป่ะ
นี้
มีอยู่10 กว่า 20 เท่าไหร่
ตอนนี้ 20กว่าครับ20 บาท
อ้าวแล้วหายไปไหนอะลูก
ก็จะมีอยู่ในแถว
ไม่ทั้งโรงพักดิลูกไม่ต้องนะแถวดิ
ทั้งโรงพัก
หมดเอา
34 ครับมีลาก็จะเหลือ3
ตรง
ประมาณ33ครับ
อ๋อ เหลือ33คนน้องเอาโพเดียมออกให้พี่หน่อยได้ไหมน้องมาเอาโพเดียมออกไปให้พี่หน่อยดิลูกไป เข้าใจนะลูกแต่ว่าเอาโพเดียมออกให้พี่หน่อยก็ได้ลูก
เอาโพเดียมออก เดี๋ยวอมไปรอดท้ายข่าว
เราพักนี่อันนี้ของเราด้วยไหม มาพี่มาจะได้มีภาพด้วยเวลานายเขาดู
แสดงความเคารพ รองผู้บังคับการกองตรวจราชการ4สำนักงานจเรตำรวจ ตรงหน้า เปลี่ยน ยกอก อึบ กับผมร้อยตำรวจเอกอนุชิตภูศรีฤทธิ์รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหนองแวงควง เป็นผู้ควบคุมแถวนำกำลังพลมาเข้าที่รวมพล เพื่อรับการตรวจราชการประจำปีงบประมาณ 2568 มีจำนวนยอด 20 นายครับ มือลง
โอ้ย ดูหน้าดูตาแต่ละคนละ รอนานไหมลูก ไม่เป็นไรพี่สบายๆน้องรัก5 นาทีเนาะ มีใครอายุน้อยกว่า45บ้างยกมือ เป็นแกนหลักแล้วนะ โอเคไหม พี่สมเด็จอีกกี่ปีเกษียณนี่
4 ปีครับ
4 ปี5 ปี
5 ปีครับปี73ครับผม
โอ อะไรนะ
2573ครับผม
อ๋อ โอเค ไม่ย้ายไปไหนนะ
ไม่นะครับ
ไม่อยู่นี่ตลอดนะ บ้านอยู่นี่ปะพี่วิชัย
บ้านครับผมบ้านที่อยู่ในเมืองเลดครับผม
อ๋อ
เที่ยวมาเที่ยวกลับครับ
เหรอ
ครับผม
นี่อ่ะ
2 ปีครับ
เหรอโรงพักนี้หุ่นดีหมดทุกคนเลยนะ ฮะ ใช้ได้
หัวหน้าโรงพักพาออกกำลังกายฮะมีสนามบอลอยู่ด้านหลัง
เดี๋ยวเดินไปดูโรงพักกัน นะครับพี่เดี๋ยวขอตรวจตามแบบหน่อยเนาะมันจะได้มีภาพส่งเขา ทั้งหมดเอาตรงถอดหมวก นะครับ ผมไม่ห่วงนะเรื่องผม นะครับการจรอะไรพวกนี้ผมเชื่อว่าน้องเอาอยู่ นะครับน้องเอาอยู่แล้วก็ เชื่อว่าพวกเราคง รู้อยู่แล้วว่า อะไรต้องทำอะไร ทำได้อะไรทำไม่ได้เนาะ 20มีกี่คนนี่
20มี3คนครับ
3ครับ
จัดเป็น3ผัดครับ
สามผัดผัดละคน
เป็น20คู่กับสายตรวจครับผัดละ2คนครับ
อ๋อ เหรอกล้องใช้ได้ไหมป๋า
ใช้ได้ครับผม
ใช้ได้เนาะ
ครับผม
นี่ดูต้องดูท่านลองไว้
ครับผม
นี่ต้องเต็มอย่างนี้นะเข้าใจว่าเวลาไปตรวจหันหลังดิ
ครับผม
เดี๋ยวลองประสานทางไอ้สสสหรือไม่ก็ทางอนามัยดูนะเขาจะมีเป็นกระเป๋า
ไอ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
อ๋อครับ
ลองดูว่าขอมาแล้วก็
จริงจริงจริงๆถ้านี่เรียนพี่นะครับถ้าเป็นไปได้อยากให้สคบจัดตัวนี้มากกว่า
อ๋อไอ้ทูนิเก้ ทีเนี้ยตอนเนี้ยพี่เสนอไปละพี่บอกเขาไปละแอกอยู่แต่พี่ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไง นะครับ เนาะเรียบร้อยใช้ได้หมด รองเท้าอย่างนี้นะไปโอเคเดี๋ยวแยกย้ายขึ้นไปข้างบนเนาะเดี๋ยวคุยกันมีอะไรไหม
ถ่ายรูปกับนายหน่อย
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ไง
เพราะว่าคลั่งไคล้มานานแล้ว
ข้างไข่โอ้โห
เป็น FC พี่เป็น FC
อันนี้รีบพูดเลยเนี่ยกลัวไม่ได้ถ่ายใช่ไหมเนี่ย
พี่คือถ่ายรูปนี่ไม่ใช่แล้วเวลาพี่ไปนั่นมาอาจจะได้ไปเป็นตัวประกอบบ้างเป็นอะไรบ้างฮะ
อ๋อ ได้เดี๋ยวสวมหมวกนะครับอ่ะทั้งหมดเอาองค์สวมหมวกครับ โอเคเดี๋ยวมาถ่ายรูปด้วยกันเดี๋ยวน้องจัดนะ โอเค
เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่ กรุณาปราณีต่อประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความลำบาก ไม่มักมากไม่หลงในลาผล ตำรวจไทยเกียรติเราฟังในใจ